สวัสดีครับ ผมปรีดาจากบริษัท เอช เอส เอ็ม Machinery ครับ วันนี้ผมขอแนะนำเครื่องกลึง CNC Lathe แบรนด์ Takamaz ที่มาพร้อมระบบป้อนงานอัตโนมัติจากประเทศญี่ปุ่น ความโดดเด่นของเครื่องนี้คือ การใช้พื้นที่ที่น้อยลง และยังสามารถเพิ่มกำลังการผลิต ควบคู่ไปกับการประหยัดแรงงานคนได้อีกด้วยครับ Compact Loader บนเครื่อง Takamaz Model เอ็กซ์ ซี หนึ่งร้อย ถูกออกแบบมาให้มีการติดตั้งกลมกลืนกับโครงสร้างของตัวเครื่องรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน ทำให้เครื่องกว้างเพียงแค่ หนึ่งจุดหนึ่งห้า เมตร จึงง่ายต่อการขนย้ายและติดตั้ง โรงงาน Takamaz ได้ทำการผลิต Compact Loader ด้วยตัวเอง ทำให้การเชื่อมต่อระหว่างระบบป้อนงานและเครื่องจักรมีความสมดุล เสถียร และราบรื่น User Friendly โดยใช้ระบบ Setup แบบ Point to Point Teaching Mode ใช้เวลาสั้นและง่าย Compact Loader บนเครื่อง เอ็กซ์ ซี หนึ่งร้อย มีระบบให้เลือกจับชิ้นงานได้ สอง ขนาด คือขนาด หกสิบ และ แปดสิบ มิลลิเมตร ซึ่งจะรองรับการทำงานที่มีขนาดแตกต่างกัน และรองรับข้อจำกัดในเรื่องของราคาเครื่องจักร ใช้เวลาทั้งหมดเพียงแค่ แปด วินาที ในการเคลื่อนที่ตั้งแต่เริ่มต้นจนจบการทำงาน ในส่วนของราคารุ่น เอ็กซ์ ซี หนึ่งร้อย พร้อมระบบ Auto Loading จะมีราคาที่ไม่สูงมากเมื่อเทียบกับเครื่อง Standard หรือรุ่น จี เอส แอล ซึ่งลูกค้าสามารถตัดสินใจในการลงทุนและเลือกใช้เครื่องได้ไม่ยาก ข้อดีของการใช้ระบบ Auto Loading คือผู้ผลิตสามารถเพิ่มประสิทธิภาพและผลิตได้มากขึ้นในแต่ละวัน รวมถึงนำเทคโนโลยีอื่นๆ มาช่วยเสริมในระบบของตัวเครื่อง ซึ่งจะทำให้ปริมาณของเสียลดลง ทั้งหมดนี้จะทำให้ราคาต้นทุนของชิ้นงานลดลง เครื่องจักรสามารถทำงานได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีวันหยุด ลดภาระคนทำงาน เพราะคนหนึ่งคนสามารถคุมเครื่องจักรได้มากถึง แปด เครื่อง หากคุณต้องการที่จะลดต้นทุนการผลิต รวมถึงแก้ไขปัญหาในเรื่องของแรงงานคน และยังสามารถปรับปรุงคุณภาพของชิ้นงานที่ผลิตออกมา Compact Loader ของ Takamaz เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่กลุ่มผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ให้ความเชื่อมั่นและใช้งานมากว่า เจ็ดสิบ ปี แล้วพบกับโซลูชันดีๆ ในโอกาสถัดไปจาก เอช เอส เอ็ม Machinery นะครับ สวัสดีครับ